โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกความสามารถของสัตว์ขี่แต่ละตัวโดยที่ไม่รวม Battle Mount นะครับ เพราะปกติ Battle Mount เราใช้ใน ซี วี ซี ไม่ได้ขี่ไปอ่าเล่นที่อื่นอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าอยากจะเล่นเอาสนุกขำๆนะครับผม เชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะ จริงๆก็มีคนขอมาด้วยแหละ ผมก็จะบอกว่าสัตว์ขี่แต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ tier สามนะ ซึ่งจะมีแค่ม้ากับวัวนะครับตามที่ขึ้นในนี้เนาะ อ่ะม้ากับวัวต่างกันยังไง ก็คือมาดูที่ stat ก่อนนะครับ mount ทุกตัวนะครับมันจะมีเลือดนะครับ แล้วก็มีความเร็วปกติบวกกับความเร็วที่เวลาวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวบอกว่ามันต้องวิ่งไปกี่วิมันถึงจะเพิ่มความเร็วนะ สมมุติเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองทดสอบกับนกฮูกให้ดูนะครับ อย่างถ้าเป็นอ่านกฮูกตัวที่ผมขี่อยู่เนี่ย มันก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย time unit gallop เนี่ยตรงเนี้ยสี่วินาทีนะครับ ก็คือ สี่ วินาทีที่มันจะบินกลายเป็นอ่าร้อยสามสิบนะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยถ้าเราบินปกติเนี่ยอย่างเงี้ยแปดสิบห้าครับ อ่าแต่ถ้าผมบินครบสี่วิแบบบินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นร้อยสามสิบตามที่เขียนนะครับนี่ประมาณนี้เนาะหยุดสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะเหมือนนกฮูกอ่ะแล้วบินต่อตรงนี้ก็ยังร้อยสามสิบอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องหยุดไปกี่วินะมันถึงจะกลับเป็นแปดสิบห้าเหมือนเดิมนะผมลองหยุดนานๆหน่อยแล้วกันอ่าเนี่ยกลับเป็นแปดสิบห้าละแล้วก็บินให้ครบสี่วินะครับ อ่าเนี่ยครบแล้วเห็นปะมันก็จะมีเสียงแล้วก็มี speed มีความเร็วคือเชื่อว่าเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเวลาขี่ม้าขี่วัวมันก็มีนะครับทั่วไปเนาะทีนี้เนี่ยที่ม้าเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับม้าจะเลือดเยอะกว่านกฮูกนะขนาดเป็นแค่ tier สามนะครับนกฮูกจะบางหน่อยแต่ว่าจะวิ่งช้ากว่านะความเร็วตอนติด gallop เนี่ยก็แค่หนึ่งร้อยนะครับแล้วความเร็วตอนไม่ติดเนี่ยแค่หกสิบห้านะครับผมแล้วก็ติด gallop สามวินะซึ่งเร็วกว่านกฮูกนะครับเป็นนกฮูกต้องใช้สี่วิเนาะเนี่ย stat ก็จะเป็นประมาณนี้รวมถึงม้าเนี่ยจะมีความสามารถนะครับถ้าคุณเห็นความสามารถเนี่ยที่เป็นความสามารถแบกน้ำหนักเนี่ย increase your max load by สามสิบห้ากิโลเนี่ยอะไรพวกเนี้ยจำไว้เลยนะครับ ถ้าสัตว์ตัวไหนที่มีสัญลักษณ์แบบเนี้ยคือน้ำหนักเข้าตัวนะครับผม น้ำหนักเข้าตัวหมายความว่ายังไง คือมันจะเหมือนคุณใส่กระเป๋าอะอะอย่างเนี้ยตอนนี้ผมใส่กระเป๋าอยู่สมมติผมถอดออก อย่างนกฮูกเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ skill มันคือ barrier นะครับ อย่างสมมติผมถอดกระเป๋าออกอะน้ำหนักผมเป็น แปดสิบห้าใช่ปะก็คือไอ้นกฮูกตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยแบกน้ำหนักไม่ได้ช่วยแบกอะไรเลย คือมันไม่มี stat แบกน้ำหนักให้ แต่ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นวัวเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าวัวเนี่ยแบกน้ำหนักได้อ่าเก้าร้อยสี่สิบสองกิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขี่วัวให้ดู อ่ะผมขี่นะครับ เห็นไหมว่าน้ำหนักผมลดลงเนี่ยเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นปะเวลาเราลงวัวเรายังอยู่ในวงเนี่ยน้ำหนักก็จะยังอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราออกเมื่อไหร่เนี่ย น้ำหนักก็จะเพิ่มนะครับผม แต่ว่าวัวเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มี passive น้ำหนักแบบม้าใช่ไหมล่ะเนี่ยแหละครับคือความแตกต่างของสัตว์ที่มี max load ตรงเนี้ยกับสัตว์ที่ที่แบบมี skill เนี่ยสัตว์ที่มี skill เนี่ยคือน้ำหนักมันจะเข้าตัวครับราวกับคุณใส่กระเป๋าอะมันเหมือนคุณใส่กระเป๋าเลยแค่คุณใส่สัตว์ตัวนี้เข้าไป ผมยกตัวอย่างตัวที่ผมมีนะ เนี่ยอย่าง Force Lamb นะครับ เห็นไหมว่า Force Lamb เนี่ยจะมีความสามารถแบกน้ำหนักเนี่ย increase your max load by สามสิบเจ็ดจุดสี่กิโลเนี่ยเนี่ยมันเหมือนใส่กระเป๋าเลยเห็นปะคือผมใส่เข้าไปปุ๊บมันหายหนักเลยอ่ะผมลองเปลี่ยนเป็นวัวให้ดูนะ สมมติผมใส่วัวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมแค่ใส่ Force Lamb เข้าไปผมไม่ได้ใส่กระเป๋านะเนี่ยน้ำหนักผมเพิ่มเพิ่มขึ้นเลยเนี่ยนะครับน้ำหนักมันเข้าตัวเหมือนใส่กระเป๋าครับสัตว์ที่มีความสามารถเนี่ยบวก max load ตรงเนี้ยจะดีกว่าสัตว์ที่ไม่มีความสามารถบวก max load อย่างวัวเนี่ยดีกว่าตรงที่ว่า มันเหมือนเราใส่กระเป๋าเราไม่ต้องอยู่บนตัวมันเราไม่ต้องอยู่ใกล้มันนะครับตอนที่เราลงมันก็จะไม่หนักนะครับผมนี่มันจะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าผมจะขี่มันผมจะลงมันผมจะเดินออกจากวงน้ำหนักจะเท่าเดิมตลอดคงที่ราวกับว่ามันเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวัวที่มันไม่ได้แบบมีความสามารถตรงเนี้ยคือมันบวก max load อย่างเดียวนะมันไม่ได้บวกเป็นความสามารถแบกน้ำหนักแบบนี่นะครับสัญลักษณ์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ดูได้นะจำไว้ว่าสัตว์ที่ไม่มีสัญลักษณ์แบบเนี้ยแต่ว่ามีแบกน้ำหนักเนี่ยมันจะแบกต่อเมื่อคุณขี่มันอ่าต้องขี่ก่อนเนี่ยตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอขี่ปุ๊บ เหลือสิบแปดอ่ามันจะแบกต่อเมื่อคุณขี่มันหนึ่งสองคือมันจะแบกต่อเมื่อถ้าคุณไม่ได้ขี่มันคือคุณต้องอยู่รอบตัวมันแบบเนี้ยในในวงขาวๆมันถึงจะแบกเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ยังสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ถ้าสมมุติว่าคุณเกิดตกมันขึ้นมาแบบโดนตีตายอ่ะแบบวัวหายไปอ่ะคุณหนักมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราโดนตีตายนะหนัก อ่าแต่ถ้าไม่โดนตีตายแล้วเราไม่ได้ขี่มันก็หนักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือข้อจำกัดของพวกที่ไม่มี passive บวกน้ำหนักนะคือตัวเองบวกน้ำหนักแต่ว่าไม่ได้มี passive บวกน้ำหนักมันก็จะแย่ตรงนี้นะครับแย่เวลาที่เราตกวัวหรือเวลาเราออกนอกวงเนี่ยเผลอออกเนี่ยมันก็จะหนักทันทีนะครับการที่เราจะ pvp ไปด้วยเก็บของไปด้วยแนะนำให้ขี่ตัวที่แบบเนี่ยมี passive อย่างเงี้ยตัวที่มี passive อย่างเงี้ยก็จะมีหนึ่งก็คือม้านะครับเห็นไหมเนี่ยม้าจะมีนะครับสองคือควางนะครับผมนี่ควางก็จะมีเหมือนกันสี่นะครับคือหมูป่านะครับหมูป่าก็จะมีห้านะครับคืออ่าจิ้งจกนะครับหรือว่าอ่า lizard salamander พวกเออประมาณนั้นอ่าก็จะมีเหมือนกันนะครับไอ้นี่มีปะวะออมเพไม่มีนะครับอ่านอกเหนือจากที่ผมพูดไปก็คือไม่มีแล้วนะมีแค่ม้าควางหมูแล้วก็กิ้งก่านะครับแล้วก็ไอ้ frost lamb ตัวเมื่อกี้อ่ะอันนี้เป็นควางก็ยังมีนะคือเป็นควาง tier หกก็คือควางมูดนะครับก็คือเป็นควางเหมือนกันก็ยังมีอยู่ม้า tier หกก็ยังมีอยู่นะครับม้าเกาะมีไหมม้าเกาะไม่มีนะครับม้าธรรมดามีแต่ม้าเกาะจะไม่มี passive แบกแบกน้ำหนักนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นม้าเกาะก็จะไม่มีนะครับอ่ะพอมา tier เจ็ดก็จะมีซาลามันเดอร์เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหมือนเดิม อ่าหมูก็จะมีเหมือนเดิมต่อให้เปลี่ยนเป็น tier เจ็ดนะครับประมาณนี้แต่ซาลาแมนเดอร์ที่มี skill เนี่ยไม่มีนะก็ต้องดูดีๆนะโอเคจบไปแล้วสำหรับเรื่องน้ำหนักของสัตว์นะครับก็เลือกขี่ถ้าเราจะสู้ไปด้วยเก็บของไปด้วยเนี่ยแนะนำว่าให้ขี่ตัวที่มี passive บวกน้ำหนักนะเวลาลงสู้เนี่ยมันจะได้ไม่หนักนะครับผมรวมถึงเวลาที่อ่าเราอยากจะขนของโดยที่ไม่ใช้พวกวัวอะไรพวกเนี้ยคือวัวมันมีก็จริงแต่ว่าเวลาเราขนของถ้าเราโดนตีร่วงเนี่ยมันหนักใช่ไหมเราก็เดินไม่ได้มันก็ไม่รอดละเว้นแต่เราจะขี่ในทางปลอดภัยจริงๆเราถึงจะขี่ได้ก็คือไอ้ตัวที่แบบน้ำหนักไม่ติดตัวมันมีไว้แค่ขนของกับแบกของแบบตอนเราไม่สู้ครับได้นะครับผมพอขึ้นมาเป็น tier สี่เนี่ยก็จะมีควางนะควางก็อธิบายไปแล้วอ่ะถามว่าวัวมีอะไรที่แตกต่างกับม้าม้ามีเลือดนะครับผมแล้วก็มีความเร็วอะไรเขียนตามปกตินะวัวมันก็มีเขียนเหมือนกันแต่ที่เพิ่มขึ้นมาของวัวเนี่ยคือเห็นไหมมันมีเกราะนะครับ armor สองร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วก็ magic resistance สองร้อยสี่สิบหกนะมันคือเกราะกัน physical กับเกราะกัน magic damage นะครับผมแล้วก็มีกัน ซี ซี ด้วยกัน ซี ซี อีกหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับซึ่งจะสังเกตว่าม้ากับควางเนี่ยไม่มีนะก็คือก็คือม้ากับควางเนี่ยน้ำหนักเข้าตัวเหมือนเราใส่กระเป๋าก็จริงนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันจะบางกว่าวัวนะก็คือไม่มีทั้งกัน ซี ซี ไม่มีทั้งเกราะแล้วก็เลือดน้อยกว่านะวัวก็ข้อดีก็คือมีมีอึดนะครับผมแต่ข้อเสียคือน้ำหนักไม่เข้าตัวเนาะต่อมา tier ห้านะครับผม ก็จะมีม้าเกาะขึ้นมานะครับ ม้าเกาะใช้ทำอะไรก็เหมือนกันครับ คือมันเหมือนกับวัว แค่ว่ามันแบกน้ำหนักไม่ได้เยอะเท่าวัวครับ แต่ว่ามันอึดครับ มันอึดเหมือนกับวัว ก็คือมันมีเกาะ มีการซีซีนะครับผม แค่แบกน้ำหนักไม่ได้ แต่ว่ามันวิ่งเร็วกว่าวัวนิดนึงนะครับผม ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างน้อยคุณถึกเท่าวัว แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าวัว มันประมาณนั้นคือใช้เดินทางได้ ม้านี่ก็ใช้แบบกลางๆครับ เพราะว่าน้ำหนักมันทั้งเข้าตัว แล้วก็มันวิ่งก็ไม่ได้แย่มากนะครับผม ไปไหนก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่อยากต้องการความเร็วก็ม้ามันแบกน้ำหนักได้ด้วย วัวนี่ก็คือใช้ขนของครับกับใช้เวลาที่แบบส่วนใหญ่เราไม่อยากจะสู้คนอ่ะแต่เราต้องการขนของจำนวนเยอะๆนะครับ ก็คือมันอึดและแบกน้ำหนักได้เยอะแต่ว่าเราไม่ได้จะสู้ใครเนาะ เสือนะครับ เสือก็คือเหมือนม้าเกาะเลยแค่ว่ามันไม่มีเกาะแต่ว่ามันวิ่งเร็วกว่านะครับ เป็นร้อยยี่สิบนะครับผม ต่อไปเป็นก็เป็นนกตัวนี้เหมือนกันเหมือนเสือแต่วิ่งเร็วกว่าเสือแค่นั้นก็คือถ้าเราต้องการความเร็วก็เนี่ยครับตัวพวกนี้ก็มันมันอัปเกรดขึ้นมาเนาะในในหมวดหมู่แบบเพิ่มความเร็วนะครับ ต่อไปเป็นหมีนะครับหมีเหมือนวัวเลย แต่ว่าอึดกว่าวัวแล้วก็แบกน้ำหนักได้เยอะกว่าวัวแค่นั้นเอาง่ายๆมันคือวัวที่อัปเกรดอ่ะมันใช้ในเชิงเดียวกันก็คือใช้แบกของใช้แบบใช้แบบแบกของอึดๆอ่ะแบกของเยอะๆแล้วก็ตัวอึดๆเหมือนกันนะครับผมแค่ว่ามันดีกว่าวัวแค่นั้นเองแล้วก็แพงกว่า หมูป่านะครับหมูป่าจะเหมือนกับม้าแล้วก็ควางนะครับผมก็คือน้ำหนักเข้าตัวนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเข้าตัวเนี่ยเยอะกว่าม้ากับควางนะครับ รวมถึงมีเกราะมาให้นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังน้อยกว่าวัวอยู่ดี แต่ดีตรงที่มันแบกของได้และน้ำหนักเข้าตัวนะครับ ต่อไปเป็น Bighorn Ram นะครับ เหมือนวัวกับหมีมันต่างกันตรงไหนวะเอาโอเค เอาที่ต่างก็คือ Bighorn Ram นะครับ เลือดเยอะกว่าแล้วก็แต่เกราะน้อยกว่าวัวนะ แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าวิ่งหนึ่งร้อยเอาแล้วมันต่างกับหมีตรงไหนหมีวิ่งเท่าไหร่หมีวิ่งแปดสิบเอาโอเค เอาเป็นว่า Bighorn Ram อ่ะมันคือตรงกลางระหว่างวัวกับหมีครับ คือมันวิ่งเร็วกว่าหมีกับวัว แต่ว่ามันบางกว่า มันบางกว่าหมีกับวัว เออประมาณนั้นแต่แบกของได้เหมือนกัน แต่น้ำหนักไม่เข้าตัวนะ เห็นไหมไม่มี passive หมาป่านะครับหมาป่ามันก็คือขั้นอัปเกรดของเสือกับนกนะครับ ก็คือเหมือนกันใช้วิ่งเร็วนะ ไม่มีเกราะไม่มีอะไรวิ่งเร็วเฉยๆ แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าเสือ แล้วก็นกนะครับผมความเร็วเป็น ร้อยสามสิบ นะแต่ถามว่ามันต่างกับเสือกี่เปอร์เซ็นต์มันต่างกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงต่างกับนกแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่ได้ต่างกันเยอะนะแต่ว่านกเนี่ยอ่า gallop มันแค่ สองจุดห้า วินะหมาป่ามัน ห้า วินะครับก็คือ นกเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ คือวิ่งห่างกับเสือแค่แค่สามเปอร์เซ็นต์เองอะแต่ว่ามันแบบ สองจุดห้า วิมันชาร์จได้แล้วอะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผมอ่าต่อไป lizard นะครับใช้ทำอะไรก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า lizard เนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยนะครับ มันเหมือนพวกม้าพวกอ่าควางเนาะที่น้ำหนักมันเข้าตัว แต่ความพิเศษมันคือเลือดมันเยอะครับ ถึงจะไม่มีเกราะแต่ว่ามันไม่มี gallop move speed นะครับ จะเห็นว่า speed ธรรมดากับ gallop move speed เนี่ยก็เท่ากันนะ ร้อย เท่ากันอ้าวแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเอาพี่แล้วมันดียังไงวะถ้าแบบมันวิ่งเท่ากันตลอดเวลามันไม่มีชาร์จเพิ่มความเร็วได้ ก็เวลานะครับที่เราวิ่งนะครับแล้วเรามีชาร์จเพิ่มความเร็วก็จริงแต่ชาร์จเพิ่มความเร็วมันจะหายเมื่อเราหยุดนิ่งถูกป่ะหรือไม่ก็เราโดน damage ชาร์จความเร็วจะหายเนี่ยอย่างสมมุติผม ม้าเนี่ยผมวิ่งติด gallop ร้อยสิบอย่างเงี้ยวิ่งไปเรื่อยๆโดนมอนตีเอาแม่งก็ตกเหลือหกสิบห้าถูกปะกลายเป็นว่าถ้าเป็น lizard เนี่ยที่แบบความเร็วเท่ากันตลอดอ่ะก็คือโดนตีมันก็หนึ่ง หนึ่งร้อยเท่าเดิมตลอดไงก็คือไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าวิ่งวิ่งผ่านมอนแล้วโดนตีความเร็วจะ slow เหอะแม่งวิ่งร้อยหนึ่งเท่ากันตลอดอันนี้คือข้อดีข้อเสียก็คือตอนติด gallop เนี่ยแม่งช้ากว่าสัตว์ตัวอื่นนะครับแต่ข้อดีคือตอนไม่ติด gallop ก็มันเร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ติด gallop เหมือนกันอ่ะก็ใช้ตอนแกะได้นะครับก็เนี่ยเห็นไหมน้ำหนักเข้าตัวร้อยเก้าสิบห้าม้าน้ำหนักเข้าตัวเท่าไหร่ร้อยสองสองนับต่างกับม้านิดนึงเยอะกว่าม้าหน่อยนึงอ่ะอันนี้ก็เป็นม้าเกาะเหมือนกันนะครับผมต่างกับม้าเกาะตัวนี้ยังไงอันนี้เอาจริงๆนะผมไม่รู้มันใช้ทำอะไรวะมันก็คือม้าเกาะตัวเดิมอะแต่เอ่อเลื่อนมันลดลงแล้วแพงขึ้นผมขอเว้นไว้หน่อยแล้วกันผมผมไม่รู้ใครใครรู้ตอบได้ตอบได้นะว่าไอ้ม้าไอ้ม้าเวนเนี่ยใช้ทำอะไรหรือมันแค่สวยเฉยๆต่อไปมาที่ tier หกนะครับที่ต่างออกมานะครับก็จะมีเป็นหมาป่า tier หกนะครับต่างกับหมาป่า tier ห้าตัวเมื่อกี้ยังไงก็วิ่งเร็วกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับแค่นี้เองนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันต่างกันมากกว่านั้นนะปกติหมาป่า tier ห้าเนี่ยจะขึ้นสัตว์เร็วกว่าหมาป่า tier หกนะครับขึ้นสัตว์เร็วเป็นยังไงอ่ะก็คือความเร็วในการขึ้นนะครับเวลาเรากดขึ้นอ่ะหลอดโหลดตรงเนี้ยหมาป่า tier ห้ามันโหลดเร็วกว่านะครับสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้มันปรับแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยอ่าหมูหมู tier แปดมันก็เคยขึ้นเร็วกว่านะแต่ตอนนี้มันเท่ากันหมดแล้วอะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะสัตว์ในเกมที่แบบมันขึ้นเร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นอะเอออันนี้ไม่แน่ใจนะครับหาไม่เจอแล้วอะเอาว่าถ้าใครรู้ก็ตอบด้วยนะว่ายังมีอยู่หรือเปล่าปัจจุบันนี้เพราะมันปรับไปแล้วนะครับผมอ่ะงั้นมากลับมาต่อที่ tier หกหน่อยเหมือนเดิมนะครับควางนะครับ tier หกมีควางมูดขึ้นมานะครับก็เหมือนควาง tier สี่เลยแต่มันคือควาง tier สี่ที่อัปเกรดนะครับน้ำหนักเข้าตัวเหมือนกันมีเลือดมีอะไรเหมือนกันเดะเพียงแค่ว่ามันวิ่งเร็วกว่านะครับความเร็วร้อยยี่สิบก็คือวิ่งเท่าเสือเลยนะครับผมแล้วก็ช้ากว่าหมาป่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่น้ำหนักเข้าตัวนะครับผมต่อไปมาดูที่ tier เจ็ดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือหมูนะครับหมู tier เจ็ดเหมือนเดิมเหมือนหมู tier ห้าทุกอย่างเลยแต่ว่าวิ่งเร็วกว่านะครับแล้วก็น้ำหนักเข้าตัวเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เลือดเยอะกว่านะครับแต่ว่าเลือดเยอะกว่าเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วนะเพราะว่าสัตว์ทุก tier ถ้าเปลี่ยน tier มันมันก็เลือดเยอะขึ้นทุก tier ถ้ามันเป็นสัตว์ตัวเดิมนะครับต่อไปก็เป็น lizard tier เจ็ดนะครับผมก็เหมือน lizard tier อื่นทุกอย่างเลยแค่ว่าน้ำหนักเข้าตัวเยอะกว่าแล้วก็วิ่งเร็วกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเยอะกว่านะครับแล้วก็มี lizard ที่มี skill เนาะอันนี้อย่าไปสนใจมันมันแค่มี skill เฉยๆไม่มีอะไรต่อไปเป็น tier แปดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็มีเป็นหมีดำนะครับผมก็เหมือนหมีขาวแต่ว่าแบกน้ำหนักได้เยอะกว่าแล้วก็น่าจะอึดกว่านะครับดูจาก stat รวมๆแล้วนะครับแล้วก็ช้างนะครับช้างเนี่ยก็เหมือนพวกหมีพวกวัวพวกอะไรพวกนั้นเลยก็คือน้ำหนักไม่เข้าตัวนะครับแล้วก็อึดนะครับแต่ว่าแบกน้ำหนักได้ถึง สองหมื่น นะครับก็คือแบกได้เยอะมากแต่น้ำหนักไม่เข้าตัวนะก็อารมณ์แบบพวกหมีแต่เป็นขั้นอัปเกรดนะครับเป็นช้างอันนี้ม้าไฟนะครับมี skill ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอันนี้ก็เสือมี skill อันนี้ไม่ต้องไปสนใจแบท Battle Mouse ผมไม่เล่านะเพราะมันใช้ ซี วี ซี ผมไม่พูดแล้วกันอ่าแล้วก็มีมันจะมีสัตว์ประจำเมืองครับอย่างนกเนี่ยก็เป็นของบิดวอตนะครับสัตว์ประจำเมืองก็ใช้ในการวอธงได้นะครับ skill ของมันจะทำงานได้หากเราอ่าติดติดธงนะครับผมเราก็จะใช้ skill ของมันได้นะติดธงเมืองนั้นๆนะครับอย่างนกเนี่ยก็เป็นของเมืองบิดวอตหมีก็เป็นของเมืองขาวเมืองหิมะนะครับหมูก็เป็นของเมืองเขียวอันนี้ก็เป็นของเมืองมาหลองนะครับเมืองฟ้าอันนี้ก็ของเมืองม่วงเมืองบุงนะทุยบึงนะครับแล้วก็หมาป่านี่ก็เป็นของคาริออนนะครับก็จะมี skill แบบนี้เราติดธงก็ใช้ได้เนาะซึ่งหมาป่าเนี่ยที่ไวที่สุดในเกมก็คือหมาป่า tier แปดนะครับหนึ่งร้อย อยสามสิบห้า นะครับผมซึ่งมันก็ต่างกับ tier หกแค่สองเอ่อแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆถ้าเราไม่ซีเรียสขนาดนั้นซื้อ tier ห้าขี่ก็ได้นะมันห่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง tier ห้าก็หนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสัตว์ประจำเดือนหน่อยดีกว่ามันจะมีสัตว์อีกแบบหนึ่งที่เป็นสัตว์ประจำเดือนนะครับที่ได้ตามพวกพรีเมียมนะครับมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่ในนี้นะจะกดให้ดูนะครับผม ก็นี่นะครับจะดูได้ตรงนี้นะครับผมสัตว์ประจำเดือนอันนี้ก็จะมีหมีนะครับมันก็เหมือนหมีทั่วไปเลยก็คือน้ำหนักไม่เข้าตัวนะครับผมอึดแล้วก็แบกของได้เยอะแต่แค่น้ำหนักไม่เข้าตัวแต่มี skill เสริมขึ้นมาเนาะแค่นั้นนะครับผม มันให้อารมณ์มันหมีทั่วไปอ่ะอ่ะสัตว์ประจำเมืองอันนี้เป็นนก tier เจ็ดนะครับเหมือนนก tier อื่นอะแค่ว่าวิ่งเร็วกว่าแล้วก็เลือดเยอะกว่าแล้วมี skill แค่นั้นเองนะครับผมต่อไปอ่ะสัตว์ประจำเดือนอันนี้ก็ Frost Ram นะที่ผมขี่ไปให้ดูก็เหมือน Frost Ram ตัวอื่นแค่ว่าน้ำหนักเข้าตัวนะครับแล้วก็มี skill นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว นะครับผม อ่ะต่อไปสัตว์ประจำเดือนเดือนนี้หมานะครับก็เหมือนหมาป่าเลยวิ่งเร็วนะครับมีมีดีแค่วิ่งเร็วอย่างเดียวแต่มี skill เพิ่มขึ้นมาด้วยแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะกิ้งก่านะครับก็เหมือนกิ้งก่าทั่วไปแบกน้ำหนักเนี่ยเห็นไหมน้ำหนักเข้าตัวเหมือนกิ้งก่าทั่วไปเลยแค่ว่ามี skill นะครับผมแล้วก็ความเร็วเป็นร้อยสามนะครับ ต่อไปเป็นค้างคาวนะครับค้างคาวนี่จะออกอารมณ์เหมือนหมาป่านะก็คือเน้นวิ่งเร็วอย่างเดียวเห็นไหมความเร็วร้อยสามสิบสองเท่าหมาป่า tier หกเลยแต่มี skill blink แค่นั้นเองนะครับอันนี้จะออก อ่าต่อไปเป็นแพะกระโดดนะครับอันนี้จะออกเหมือนพวกควางกับม้านะครับก็คือน้ำหนักเข้าตัวนะครับแล้วก็มี skill วิ่งเร็วไม่เร็วมากแล้วแบบวิ่งประมาณร้อยห้าเหมือนอารมณ์พวกม้ากับควาง tier สี่นะครับแต่มี skill ต่อไปเป็นนกฮูกนะครับนกฮูกอันนี้ก็เหมือนอารมณ์หมาป่านะครับแค่ว่ามี skill เน้นวิ่งเร็วอย่างเดียวไม่มีอะไรนะครับ อ่าต่อไปเป็นหมูนะครับหมูแบบสัตว์ประจำเดือนก็เหมือนเลยเหมือนหมู tier เจ็ดเหมือนหมู tier ห้าเลยนะครับน้ำหนักเข้าตัวเหมือนกันเนี่ยน้ำหนักเข้าตัว พันสองร้อย กิโลแต่แค่มี skill wind walk แค่นั้นเอง ต่อไปเป็น Gallant Horse นะครับก็เหมือนม้าธรรมดาเลยคือน้ำหนักเข้าตัวเหมือนกัน stat อ่าไม่ได้แย่มากแต่วิ่งเร็วกว่าม้าธรรมดาเยอะเลยนะครับแต่ว่าบางพอๆกันแต่มีมี skill นะครับผมแค่นั้นอ่ะอีกานะครับอีกาจะออกอารมณ์เหมือนหมาป่านะครับเหมือนเดิมก็คือมีมีมีแต่วิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับวิ่งเร็วร้อยสามสิบเลือดน้อยๆนะครับไม่มีอะไรแค่มี skill เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็นเสือดำเสือดำก็จะออกแบบเหมือนหมาป่าแต่อึดกว่าหน่อยนะครับเลือดเลือดเป็นพันนะครับเน้นวิ่งเร็วอย่างเดียวแค่มี skill เพิ่มขึ้นมาประมาณนั้นโอเคก็หมดแล้วนะครับสัตว์ประจำเดือนสิบสองตัวก็มีตามนี้นะครับคือสัตว์ประจำเดือนหรือว่าจะสัตว์ตัวไหนก็ตามอ่ะคุณลองนึกนึกดูมันมันเหมือนสัตว์ตัวอื่นแหละแค่ว่ามันเหมือนแบบแค่อัปเกรดระดับเพิ่มขึ้นมาเฉยๆคือมันก็ใช้หน้าที่คล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับถ้าใครเล่นเก็บของและสู้คนด้วยเนี่ยผมก็แนะนำสัตว์ที่มีน้ำหนักแบบสัตว์ที่เป็นน้ำหนักแบบเป็น passive นะครับน้ำหนักจะได้เข้าตัวจะได้สู้คนได้นะส่วนใครที่ขนของไม่คิดจะสู้คนเนี่ยแล้วมั่นใจว่ารอดเนี่ยก็ขี่พวกหมีพวกอะไรก็ได้มันแบกได้เยอะนะครับแล้วก็อึดนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสู้คนเนาะแล้วก็มันแบกได้เยอะกว่าพวกที่น้ำหนักเข้าตัวไงเผื่อเราขนเยอะมากๆนะครับ ส่วนใครที่จะเดินทางแก๊งคนเดินทางเร็วๆก็หมาป่าพวกเสืออะไรพวกนี้เนาะที่วิ่งเร็วๆนะครับมันก็มีอยู่แค่ประมาณนี้แหละหลักๆนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับโอเควันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับก็ไปละบ๊ายบายนะครับแนะนำเรื่องสัตว์นะครับผม